ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจะเพAraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่เปิดใหม่นะครับแต่ยังไม่มีภาษาไทยอย่างเป็นทางการนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันตอนนี้เกมนี้เปิดให้เล่นเฉพาะเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเท่านั้นที่เดียวในโลกนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสันนิษฐานให้เพื่อนๆเรียกได้ว่ารับฟังแล้วกันนะครับเนาะก็ฟังหูไว้หูแล้วกันว่าเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันนะที่เปิดเกาหลีในตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย มันน่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global แล้วก็พอเปิด global จริงเนี่ยอาจจะมีตัวเนี้ยเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆเลย เหตุผลเพราะอะไรนะครับ อันดับหนึ่งเลยเนี่ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบเฮ้ยวันแรกวันที่ 2 เล่นมาเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีเพื่อนๆที่เขาแกะโค้ดจากไฟล์เกม Seven Knights Re:BIRTH เนี่ยแล้วว่ามันมีไฟล์ภาษาไทยแบบแปลมาอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วเลยเพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยมันแปลไทยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแค่มันยังไม่ได้เปิด global แค่นั้นเองไม่ว่าเขาจะหาเหตุผล 108,900 อะไรก็ตาม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีแค่ภาษาเกาหลีเท่านั้น ถูกไหมอันนี้คืออันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานนะครับว่าตัวเนี้ย ถ้าในมุมมองผมนะ ถ้าสมมติเกมมันจะเปิดในอีก 1 เดือนจริงๆเนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้ผมว่าอาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ global หรืออาจจะเป็นเกาหลีเลย แล้วแยกเปิด global อีกทีหนึ่งแต่ว่า patch หลักคือตัวนี้เหตุผลเพราะอะไรนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย arena นะ คุณเดียโบเนี่ย แต้ม 6,200 นะครับ เยอะสุดในโลกแล้ว แต่คราวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรามาดูถ้วยรางวัลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้วยรางวัลเนี่ย อันดับเนี่ย มันจะมีอันดับ 1 แค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้ตาถ้วยรางวัล อันดับ 2 กับอันดับ 10 เนี่ย จะได้เป็นตัวของรูปดาวอันดับ 11 ถึงอันดับ 200 เนี่ยนะฮะไออันดับ 11 ถึงอันดับ 100 เนี่ย จะกลายเป็นตัวของเขาสีแดงใช่ไหมแต่คราวนี้นะครับ คุณเดียโบเนี่ยไปตีกับคนเนี้ยบ่อยมาก ตัวละครของเขาคือตึงมากเหมือนกัน แล้วเขาอ่ะเป็นคนที่มีตราทองเหมือนกัน แสดงว่ามันคืออันดับหนึ่ง เข้าใจไหมครับ แล้วคราวเนี้ย อันดับหนึ่งมันจะมี 2 คนได้ยังไงวะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับตัวเกมมันแบ่งเซิร์ฟเวอร์ ID คุณเดียโบเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ 9 ID ที่ 1 ของคนเกาหลีเนี่ยเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ 1 ซึ่งปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ของเกาหลีทั้งหมดนะ มีแค่ 2 คนที่แต้มถึง 60,000 ไอ้6,000 ก็คือ 2 คนนี้ แล้วคุณเดียโบแต้มเยอะกว่าประมาณ 6,200 นะครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นทีมที่ ตึงสุดแล้ว เอาง่ายๆ คือตอนนี้ ระดับโลกคือมีเซิร์ฟเดียวเซิร์ฟเกาหลี เอาง่ายๆว่าเฮ้ยเราคือที่ 1 ของโลกได้เลย ประมาณนั้นนะครับ และก็คือถ้าเรามองจากมุมมองนี้คือตัวเกมเนี่ยมันมีเซิร์ฟเวอร์หรือก็คือเป็น Channel นั่นแหละ Channel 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 เหตุผลที่ทำมาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อทำให้คนที่เล่นเกมใหม่ สมมติผมอยากสมัครมาใหม่ แล้วภาคเก่าแม่งต้องเจอสุลต่านแบบ โอ้โหเฮียมึงยังไงเนี่ยมึงเล่นมาปีนึง ใช่ไหมมันสร้าง Channel มาเพื่อทำให้อันดับที่ยังไม่ใช่แบบ top 100อ่ะของเซิร์ฟเวอร์อ่ะ ต่อสู้กันในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆแล้วคนที่แบบเป็น top 100ของเซิร์ฟอ่ะก็จะไปเจอกับคนอื่น อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นหลักๆสังเกตในปัจจุบันเนี่ยที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับก็เป็นแค่ rank Gold 1ถามว่ารู้ได้ไงว่าเฮ้ยเขาอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ไปที่ตัวนี้ครับเราอยากดูใครดูคนนี้ใช่ไหมนี่ เซิร์ฟเวอร์1ครับลองแปลดูได้ ID ของคุณเดียโบเนี่ยนะครับเรากดไปที่โปรไฟล์ ด้านซ้ายมือบน เขียนบอกชัดเจนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ 9 เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเล่นใหม่หลังๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเซิร์ฟ 10 11 12 13 ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เราจะแบบต่อสู้ในเซิร์ฟเอาง่ายๆคือมันเป็นเกมที่มีเซิร์ฟเวอร์แต่เราเลือกไม่ได้ถ้าเป็นเกมจีนคือเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้แต่เกมนี้เลือกไม่ได้ แล้วก็คนที่แบบติด top 1อ่ะ top 1ของแต่ละเซิร์ฟอ่ะมันจะจับมาตีกัน ก็คือเป็น top 100ของทุกเซิร์ฟเวอร์อ่ะเขาจะเจอกัน เพราะฉะนั้นหลักๆเลยคุณเดียโบก็จะไปเจอพวกที่แบบติด top 100ของโลกปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมีแค่ 2 คนที่เป็นระดับนี้ แล้วก็มีอีก 1 คนที่เป็นระดับนี้นะ แล้วนอกนั้นน่ะเป็นระดับนี้กับระดับนี้หมดเลย แสดงว่าตอนนี้เซิร์ฟเกาหลีคือเราที่ 1 เลยตอนนี้นะครับ แล้วก็มีแค่ทีม 2 ทีมที่แบบสูสีกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมีโอกาสที่จะทำให้ข้อสันนิษฐานของผมเนี่ยอาจจะเป็นจริงได้ก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี้ยถ้าใครเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยตอนเกม global เปิดนะครับเราก็สามารถเล่นต่อได้มีภาษาไทย แถมแม่งก็เจอกันกับคนไทยนั่นแหละ แต่อย่างที่บอกคือมันมีย่อยเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วไงย่อยเซิร์ฟเวอร์ย่อยเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยจะเจอกับคนไทยด้วยกันคือมึงต้องติด top 100อ่ะเพื่อไปตีกันเข้าใจไหม และถามว่าเฮ้ย มันแบบใช้อะไรในเกณฑ์ในการแบบที่จะมาสันนิษฐานแบบนี้ หลักๆผมเล่นมาประมาณ 3 เกมที่มีรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็คือ เกมแรกก็คือตัวของMarvel Snap เปิดเมกาก่อน 3 เดือน พอเข้าไทยปุ๊บ คนที่เคยเล่นเมกา สามารถเอาการ์ดตัวนั้นอะมาเล่นได้ปกติเลย เป็น ID เดิมเลย แล้วก็แค่มีแปลภาษาไทย ประมาณนั้น แล้วก็อีก 2 เกมก็คือค่าย Netmarble เลยก็คือ Seven Knights Idle RPG แล้วก็ 7 บาท Idle RPG ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเล่น 7 บาท Idle RPG ตอนที่มันเปิดอยู่เซิร์ฟเวอร์มาเลเซียมั้ง แล้วคือผมมุดไปเล่น แล้วตัวเกมนั้นมีภาษาไทยแล้ว คือเป็นเซิร์ฟอื่นนะ แต่มีภาษาไทย แล้วพอผมเล่นไประดับหนึ่งอ่ะผ่านด่านไปไกลมาก พอเซิร์ฟไทยเปิดน่ะ ผมก็ยังเล่นต่อได้ แล้วแพ็คโปรโมชั่นน่ะ มันจะเป็นแบบ คือเซิร์ฟไหนเปิดก่อน แล้วก็ซื้อก่อน แล้วก็เก่งก่อน แต่พอเมื่อเปิดอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอ่ะ แพ็กเกจต่างๆ นานาจะอิงจากเซิร์ฟหลัก สมมุติปัจจุบันนะ เรามีตู้ของราเชล เจฟ ใช่ไหม แล้วก็น้องนาฬิกาใช่ไหม สมมติ 14 วันเนี่ยไอ้12 วันมันหายใช่ไหม แล้วมันเปิดเซิร์ฟ global แล้วมันอาจจะเป็นตู้เทโอ ตู้เอส ตู้อะไรก็ว่ากันไป คนที่เล่นใหม่จะไม่มีตู้นี้ จะเป็นตู้ใหม่เลย อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นปัจจุบันเกม ที่เปิดแบบเซิร์ฟเวอร์แบบนี้มีหลายเกมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยสันนิษฐานว่า เฮ้ย ใครที่เล่นเซิร์ฟเนี้ยพอเปิด global จริงๆอ่ะมันมีโอกาสที่เราก็เล่นต่อได้เลย แค่เราก็อยู่เซิร์ฟเวอร์นั้นๆแบบเป็น global อยู่เซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันคุณเดียโบก็อยู่เซิร์ฟเวอร์ 9 ถ้าใครอยากตีกับคุณเดียโบ ก็แค่มา ติด top 100ให้ได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของกิลอ่ะปัจจุบันอ่ะ ก็สามารถเข้าร่วมกิลกันได้นะ เหมือนเข้าข้ามเซิร์ฟเวอร์กันได้ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็สามารถเข้าข้ามเซิร์ฟเวอร์กันได้เนี่ยอันนี้คือคนไทยแน่นอน อ่ะคิดว่านะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยอันนี้คือเป็นข้อสันนิษฐานแรกคือตัวเกมนี้อาจจะอีก 1 เดือนข้างหน้า หรือว่าอาจจะอีก 3 เดือน 6 เดือน ถ้ามันเปิด global จริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ ตัวเกมคือเป็นตัวนี้เลย แต่ว่าอาจจะเป็นเซิร์ฟนี้เลยแหละที่เป็น global เหตุผลอะไรก็ให้เกาหลีเก่งก่อนแค่นั้นเองนะครับ แล้วอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งคือชาวเกาหลีคือมีเซิร์ฟเวอร์เดียวเลย คือเซิร์ฟเกาหลี แล้วพอเปิด global ก็เปิดอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเป็น global นะเพราะฉะนั้นใครจะย้ายไปก็แล้วแต่นะครับ ใครจะอยู่ก็แล้วแต่เพราะมีภาษาเหมือนกันหมดแล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นคือสุลต่านเกาหลีก็ทำเหมือนทำเซิร์ฟเกาหลีให้ตีกันเอาง่ายๆไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น global ก็ไปเล่น global อาจจะเปิดตอนไหนก็อีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นปัจจุบันตอนนี้มันมี 2 ข้อสันนิษฐานนะครับเนาะหลักๆเลยแต่อย่างที่บอกนะ คือตัวเกมอ่ะ มันมีภาษาไทยในเกมแล้วจริงๆนะครับ แล้วก็ระบบของมันเป็นแบบแยกเซิร์ฟเวอร์แยก channel ใช่ไหม และแยกเซิร์ฟเวอร์แยก channel ก็จริงแต่ว่าตอน PVP อ่ะพวกติดอันดับ top 100แม่งก็ตีกันได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นคือมันแยก channel เพื่อทำให้คนในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ได้ต่อสู้กัน พวกที่ติด top 1 top อะไรก็ไปไล่ตีเซิร์ฟเวอร์อื่นอะไรประมาณนี้เพื่อที่ทำให้แบบคนเล่นใหม่ไม่รู้สึกแบบวาเวอ่ะเอาง่ายๆนะแม่งเล่นแบบเฮ้ยกูเพิ่งมาแบบ เล่นอ่ะมึงแบบเล่นไปปีนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยของเราตามไม่ทันมันจะได้ไม่มีแบบอารมณ์นั้น นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าดูจากระบบเกมดูจากอะไรหลายๆอย่างอ่ะแล้วก็เกมค่าย Netmarble อ่ะหลายๆเกมอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะมันเป็นแบบนี้เลยคือเปิดเซิร์ฟเวอร์อื่นใช่ไหม แต่พอเปิด global เสร็จแม่งก็เอา ID และที่มีภาษาไทยตัวนั้นอ่ะมาแบบเล่นได้เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามันเปิดจริงอ่ะไอเนี้ยก็แค่เปลี่ยนจากภาษาเกาหลีมีให้เปลี่ยนภาษาไทยแค่นั้นแหละนะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดน แบนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะน้อย อันนี้ในมุมมองผมแล้วกันนะครับก็หลักๆคือเผื่อใครอยากเล่นอยากแบบคิดว่าเอ้ยรอ global เนี่ยผมว่าก็ลองมาเล่นฟรีก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือแค่ข้อสันนิษฐานเผื่อใครจะคิดว่ามโนอะไรก็ว่ากันไปแต่เกมของค่ายเขาก่อนหน้านี้ก็เป็นในรูปแบบนี้ไงผมเคยพูดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับแต่พอมาเห็นตัวของเฮ้ยทำไม อันดับหนึ่งแม่งมี 2 คนวะ แล้วเอ้าเฮ้ยเกมมันมี Channel มันมีเซิร์ฟนี่หว่า แสดงว่าโอกาสที่มันจะเปิด global แล้วก็แค่เปิดเซิร์ฟแยกย่อยอ่ะก็มีถมเถไปถูกไหมก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ